กว่า ยี่สิบ ปี คิว พี เอ็ม ประกอบธุรกิจบริหารอสังหาริมทรัพย์อย่างครบวงจร มีการรับรองคุณภาพด้วยมาตรฐานระดับสากล เราได้รับความไว้วางใจให้ดูแลและบริหารโครงการทั้งอาคารชุด อาคารพาณิชย์ และหมู่บ้านจัดสรรมากกว่า สามร้อยแปดสิบ โครงการ ด้วยทีมงานคุณภาพมากประสบการณ์ พร้อมให้ความสนับสนุน ให้คำแนะนำ และอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ เพื่อส่งเสริมศักยภาพในการทำงาน ภายใต้สังกัดหรือหน่วยงานต่างๆ ด้วยมาตรฐานระบบบริหารงานคุณภาพ ด้วยทีมงาน แปด ฝ่ายจากศูนย์บริหารกรุงเทพ เสียงสะท้อนความเชื่อมั่นที่มีต่อ คิว พี เอ็ม
สวัสดีครับผมโอ๊ตนะครับผมผมทำงานที่บริษัท คิว พี เอ็ม เนี่ยมาแล้วทั้งหมด เจ็ด ปีก็คือในตำแหน่งหัวหน้าช่าง ซึ่งปัจจุบันนี้ผ่านมาแล้ว เจ็ด ปี ตอนนี้ผมรับตำแหน่งของผู้จัดการอาคารชุด ด้วยความที่บริษัท คิว พี เอ็ม ครับผมเป็นบริษัทชั้นนำทางด้านบริหารงานนิติบุคคล ประสบการณ์ความรู้ความสามารถของบุคลากรต่างๆสามารถถ่ายทอดแล้วก็เป็นวิทยาทานให้กับตัวผมเองมาโดยตลอด เจ็ด ปี อีกทั้งมีกิจกรรมต่างๆ มากมายเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนมีการปรับขึ้นตามโครงสร้างของบริษัท ผมเองเลยอยากเชิญชวนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆลองก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว คิว พี เอ็ม ผมรับรองว่าได้อะไรมากกว่าที่ทุกท่านคิดแน่นอนครับผม
พี่ตีนะครับพี่รู้จัก คิว พี เอ็ม โดยเพื่อนสมัยเรียนเขามาทำงานที่นี่ก่อนตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีในการทำงานของพี่เริ่มต้นจากฝ่ายวิศวกรรมทางบริษัทก็มีฝ่าย support ต่างๆช่วยให้เราผ่านพ้นการทำงานที่ยากในแต่ละช่วงไปได้ซึ่งเราไม่ได้อยู่คนเดียวและบริษัทยังคงไว้วางใจในการทำงานตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาพี่จึงได้รับตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการความรู้สึกกับบริษัท คิว พี เอ็ม นะครับพี่คิดว่าบริษัทเปิดโอกาสให้พนักงานได้แสดงศักยภาพของตนเองและพร้อมสนับสนุนให้พนักงานทุกคนได้ก้าวหน้าในอาชีพการงานบริษัทพร้อมเปิดโอกาสให้น้องๆทุกคนได้มาทำงานและได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท คิว พี เอ็ม นะครับ
พี่ชื่อยุพินศรีวิไลนะคะ ชื่อเล่นชื่อส้มค่ะ อายุงานของพี่ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ จุดเริ่มต้นของการทำงานก็เริ่มต้นจากการเป็นพนักงานธุรการหรือประชาสัมพันธ์ที่หน่วยงานก่อน เมื่อมีอายุงานมากขึ้น ทางผู้บริหารเองก็มองว่าด้วยการที่จะพัฒนาบุคลากรเนี่ยให้มีการเติบโตในองค์กรของบริษัทเองก็เลยมีการผลักดันในส่วนของพนักงานที่มีประสบการณ์ ก็ผลักดันให้ขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งโดยตัวส้มเองเนี่ยก็พัฒนาการมาจากตรงนั้นจากพนักงานธรรมดาขึ้นมาอยู่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายบัญชีณปัจจุบันนะคะ ณ ตอนนี้หากมีน้องๆที่เรียนจบใหม่หรือต้องการที่จะเข้ามารับรองว่าในการทำงานของแผนกบัญชีเองแล้วก็กับบริษัทเนี่ยเราเชื่อมั่นว่าทุกท่านที่เข้ามาแล้วจะรู้สึกอบอุ่นใจดีใจ แล้วก็อยากจะอยู่กับเราตลอดไป เพราะว่าเราอยู่กันเป็นแบบแบบพี่แบบน้องเป็นครอบครัวค่ะ
พี่ชื่อพี่ปุ๊กนะคะ ชาลิสาสิริสวัสดิ์ ณ ปัจจุบันได้ทำงานกับบริษัท คิว พี เอ็ม ระยะเวลาก็คือ สิบสี่ ปีด้วยกันแล้วค่ะ ในตำแหน่งของผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการนะคะ เรามีความรู้สึกว่า คิว พี เอ็ม เป็นมากกว่าครอบครัวค่ะ คิว พี เอ็ม เป็นทั้งผู้สร้างแล้วก็ผู้ให้ มีทั้งประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ มากมายที่เข้ามาให้เราเนี่ยมีศักยภาพให้เรามีความมุ่งมั่นที่จะสร้างผลงานให้กับลูกค้านะคะทำให้ลูกค้าประทับใจ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ คิว พี เอ็ม เองยังให้คุณภาพชีวิตอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวของ คิว พี เอ็ม ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีความที่อยากจะพัฒนาตนเองอยู่เสมอนะคะ เรามาร่วมมุ่งมั่นพัฒนาด้วยผลงานคุณภาพไปกับ คิว พี เอ็ม ค่ะ